ดาวเคราะห์แคระซีรีส มันเป็นดาวเคราะห์น้อยดวงใหญ่ที่สุด และเป็นดาวเคราะห์แคระดวงเดียวในระบบสุริยะชั้นใน มันมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร โดยพื้นผิวของตัวดาวอาจเป็นส่วนผสมของน้ำแข็ง สารประกอบอนินทรีย์คาร์บอเนต และดินเหนียว อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ไกลออกไปประมาณ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านกิโลเมตร และลำดับถัดไปคือ ดาวเคราะห์แคระ มาคีมาคี มันเป็นดาวเคราะห์แคระที่มีขนาดใหญ่เป็นลำดับที่สามในระบบสุริยะของเรา มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร และเป็นหนึ่งในวัตถุที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาวัตถุพ้นดาวเนปจูน ทาน Neptunian Object เนื่องจากตรงบริเวณแถบไคเปอร์ หรือไคเปอร์เบลต์ มีอุณหภูมิเฉลี่ยที่ต่ำมาก ซึ่งหนาวเย็นติดลบถึง ลบสองร้อยสี่สิบสามจุดหนึ่งห้า อง